ท ah. ี่โมาเป็นกำแพงแกวตั P ้งเด็ดเดนมาปองกันหอมล้อมรอบรอบดวงพะนักตาพี่ยากบอกว่าต้องใส่ยีเดียร์เดี๋ยวเาตาเอามาจะเปขนมปัย ตูสุรังคันตุอิมาสามิมงคลจากกวานแปด่ประสิที่จงมาเป็น เป็นมาณาจิตเปันบาริบาติตั้งแต่ยุคชนะสัตสานิปัญจังบุปผาที่รักเป็นทุ